ฝึกตัดต่อ วีดีโอ พอดีวันนี้ครูทดลองทำเขาเรียกว่าอะไรนะทดลองตัดต่อวิดีโอ เพราะว่า วันเสาร์อาทิตย์ได้ศึกษามาจาก น้องมิกวิธีการตัดต่อวิดีโอ ทุกครั้งเวลาตัดต่อวิดีโอแต่ละครั้งนี่ลำบากมากเลยต้องไปให้น้องมิกจัดตัดต่อให้ แต่ตอนนี้ก็ สบายแล้ว ก็ ทดลองดูเนาะ ทดลองดู ตอนนี้ก็ จัด พวกเนี้ย หนังสือพวกนี้นี่ น่าจะจัดให้เป็นระเบียบเนาะ จัดหนังสือให้เป็นระเบียบ ให้ไว้ข้างล่างอย่างเดียว ไว้ข้างล่างอย่างเดียวเพราะว่าข้างบนนี้ ไว้ข้างล่างอย่างเดียว <coughs> จะได้เป็นระเบียบไม่ต้องอยู่กระจายอยู่ตรงนี้เนาะ จัดเป็นระเบียบเลย ก็ อะไรทุกอย่างถ้าเราทำลงตัวมันก็ลงตัวหมดทุกอย่างอะเนาะ มันก็จะเป็นความสุขอย่างหนึ่งของการจัดการวางแผน เขาเรียกว่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าภาษาอะไรเขาเรียกว่าการ ปฏิบัติ การอะไรนะการจัดการตัวเองการจัดการตัวเอง ตอนนี้ก็ข้างบนนี้ไม่ค่อยดีก็วางแผนใส่เป็นที่เป็นทาง ก็ถือว่าถูกต้องแล้ว ข้างล่างนี้ก็วางแบบนี้แหละเพราะว่าเด็กมาค้นมาอะไรหาข้อมูลยากเนาะ ก็ตอนนี้ก็ จัดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือไว้ข้างล่างอย่างเดียว ก็คือหนังสือเหล่านี้จะต้องวางแบบนี้แหละเพราะว่า ถ้าไว้ข้างบนนี้ดูไม่ได้ค้นไม่ได้หรอกเด็กค้นลำบากมากเลย ตอนนี้ห้อง เป็นสัดเป็นส่วน เป็นสัดเป็นส่วน ข้างบนนี้ไม่มีอะไรมาปนละไว้ข้างล่างอย่างเดียวอันนี้คือประเภทของสมุดที่มันปนกัน สมุดนี้ประเภทเดียวกันอันนี้ก็คือต่างประเภทเนาะ ตอนนี้ห้องของเราก็ลงตัวหมดแล้ว มีกุญแจ ล็อกทั้งหมดเลยคะแนนเด็กอยู่ในนี้หมด ใครทำงานไม่ทำงานมีหลักฐานหมด ก็ขอขอบใจนักเรียน เวร ห้องพิเศษเนาะ เวรห้องพิเศษที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ จะได้เอาไปทิ้งแล้วเนาะได้โอกาส ใกล้จะเต็มแล้วเนาะ คงจะมีใหม่มาอีก อันนี้ก็คือ เสร็จหมดแล้วทุกอย่างลงตัวเกี่ยวกับส่งงานของศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ก็ส่งเรียบร้อย ครบ ไปส่งที่ไปรษณีย์แล้ว ก็คือ ครบสูตรเลย ตอนนี้ห้อง ลงตัวหมดแล้ว มีที่ถ่ายวิดีโอด้วยเนาะ มีที่ถ่ายวิดีโอ มีที่ถ่ายวิดีโอถ่ายไปข้างหน้าอย่างเดียว นักเรียนก็นั่งหันหน้ามานี่หมดเลย เพราะว่าจุดประสงค์ ก็คือต้องการ ให้นักเรียน ต้องการทำ YouTube ด้วยครูอยากจะทำ YouTube ตลอดเนาะ ทำ YouTube เพราะว่าการทำ YouTube ของครูเนี่ย มันเป็นการ รวมคะแนนออกมา ของอะไรนะของ YouTube เขารวมคะแนนตรงไหนตรงสื่อไอ้ตรงคำว่าคนดูกับติดตามมีสองอย่างเนาะ ถ้าติดตาม ถึงหลักพันเนี่ยก็จะได้เงินละ ตอนนี้เพราะฉะนั้นครูถึงทำ YouTube ต่อเนื่องนะทำ YouTube ต่อเนื่อง เพื่อให้ วิดีโอคลิปต่างๆ ถ้าเราทำคลิปดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรบ้างเป็นไรได้หมดเลย เพราะว่ามันจะมีหลักออกมาตรงคำว่าติดตามนะตอนนี้มีคนติดตามอยู่36คน แต่คนดูนี่หลายร้อยคนแล้ว <laughs> คนดูนี่เป็นเกือบพันคนแล้วนะ คนดูเป็นพันคนละ แต่คนดูเปิดดูกี่คนกี่คนก็มีหลักฐานหมด เมื่อวานนี้เจอคนดูประมาณเกือบ300คนละ เพราะฉะนั้นจึงมีอยู่สองอย่างเนาะ มีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับคนดู คนดู อย่างที่สองก็คือติดตาม เพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนอยากจะให้ครูมีผลงานออกมา มีคนติดตาม 1,000 คนนี้ครูก็จะได้ เป็นยูทูบเบอร์ที่สมบูรณ์แบบนะจะได้อเมริกาเขาก็จะได้ดูตรงนั้นแหละ ไอ้ตรงนั้นนักเรียนไปลองดูในคลิปตรงนี้ซิมันเขียนว่า36อ่ะ ก็มีคนดู36มีคนติดตามอยู่36คน ถ้านักเรียนกดติดตามปุ๊บครูก็จะ ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ถ้าครูเป็นยูทูบเบอร์ ถ้าครูเป็นยูทูบเบอร์สมบูรณ์เมื่อไหร่แล้ว ครูก็จะได้สบายละ เหมือนอะไร เหมือนอเมริกาน่ะ เหมือนประเทศลาวอ่ะ ประเทศลาวเขามียูทูบเบอร์เยอะเลยอ่ะ มียูทูบเบอร์เยอะ อันนี้ครูไปศึกษาวิธีตัดต่อกับ น้องมิกและพี่มิกและตัดต่ออะไรต่ออะไรเรียบร้อย รู้จักวิธีการตัดต่อละ สบายหน่อยเนาะ อันนี้ครูไม่กล้า ครูยังไม่เอาไปทิ้งเลย เสียดายถังอยู่ เสียดายเลยนะ เขาเรียกว่าเสียดาย เสียดายถุงอยู่นะ เพราะว่าถุงนี่ มันยังใช้ได้อยู่อีกตั้งเยอะ เห็นไหม ยาวเหยียดเลยนะ ไปทิ้งเสียดายอ่ะ เอาให้คุ้มไปเลย ใช้ของหลวงให้มันคุ้มเนาะ ใช้ของหลวงให้คุ้ม เดี๋ยวจะล้างมือก่อน จะวาง แบบไหนดี วางแบบนี้ก่อนเนาะ วางแบบนี้ก่อน ป้องกันการทุจริต ป้องกันการทุจริต ของครูสุนีเนาะ เจอครูไหม นั่งรอครูเลย ครูอยู่ข้างในเปล่า บอกครู ใช่ไหม ตอนนี้นักเรียนเดี๋ยวก็จะได้โอกาสตัดต่อคราวนี้แหละเนาะ เมื่อกี้นักเรียนมาเมื่อกี้ เดี๋ยวไปตัดต่อซะหน่อย ก็ลงตัวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ